สวัสดีครับ สำหรับภาวะพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ หลายคนที่เป็นนั้นอาจจะคิดเพียงแค่ว่ามีอาการชาบริเวณที่นิ้วมือหรือมือเท่านั้น แต่ทราบกันไหมครับว่าภาวะนี้น่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาแนะนำว่าภาวะนี้น่ากลัวอย่างไร และต้องป้องกันและดูแลอย่างไรครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
ครับสำหรับภาวะพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือในระยะท้ายๆที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือภาวะที่มีกล้ามเนื้อของมือนะครับฝ่อไปทำให้การใช้งานนั้นผิดปกติ ควบคู่กับการปวดตลอดเวลาอันเนื่องมาจากพังผืดกดทับเส้นประสาทนั้นกดเยอะเส้นประสาทบวมทั้งตอนนอนก็ปวดตอนกลางวันก็ปวดนะครับการใช้ชีวิตประจำวันเราแทบจะกำอะไรไม่ได้เนื่องจากกล้ามเนื้อเราฝ่อไปนะครับกับอาการปวดซึ่งภาวะนี้ในการรักษาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะคือต้องผ่าตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทควบคู่กับการโยกเส้นเอ็นเพื่อมาที่จุดเกาะของตัวที่นิ้วหัวแม่มือนะครับแต่การใช้งานเนี่ยก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับก็คืออาจจะใช้งานได้แต่ว่าจะไม่สามารถเต็มประสิทธิภาพเท่าเดิมนะครับดังนั้นการที่เราจะป้องกันภาวะนี้เนี่ยเราควรที่จะได้รับการวินิจฉัยหรือว่าการ confirm โรคเพื่อรักษาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับเป็นระยะท้ายๆแต่ว่ายังไม่มีการฝ่อเราสามารถรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดแบบเจาะตัดได้นะครับก็บาดเจ็บน้อยแล้วก็ฟื้นตัวเร็วการประสิทธิภาพการใช้งานก็คงเดิมนะครับของกล้ามเนื้อส่วนในระยะหนึ่งระยะสองเราอาจจะใช้การฉีดยาสลายพังผืดเพื่อให้พังผืดออกแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อและเส้นประสาทของเรานั้นไม่โดนกดจนมากเกินไปนะครับ
สำหรับผู้ที่มีภาวะพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ แนะนำดูแลและรักษาก่อนที่อาการจะเป็นหนักนะครับ และสำหรับท่านใดนั้นต้องการเจาะตัดพังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือแบบไม่มีรอยแผลกับคุณหมอภูมินั้น สามารถไลน์ติดต่อหรือโทรมาติดต่อตามที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ